สวัสดีครับผมพบกับผม KeandeeProgame นะครับผมตอนนี้เราอยู่กับเกม Roblox กับใน map Generic Roleplay Game นะครับผม มันเกี่ยวกับเกมจำลองการการสวมบทบาทนะครับผม โอเคครับ โอเคครับวันนี้ผมจะมาทำอะไร วันนี้นะครับผมผมจะมาบอก ผมจะมาบอกเอ่อความสามารถทุกอย่างของทุกอันเลย เพราะว่าผมมี game pass ทั้งหมดแล้วนะครับนี่ก็คือซื้อไว้หมดแล้วนะ คือเราเวลาเราจะเป็นอะไรเราก็เป็นฟรีหมดเลยนะครับผมก็ถือว่าดีมาก โอเคนะครับ เราก็มารู้จักกับตัวละครเลยดีกว่า เริ่มต้นนะครับ คนที่เพิ่งเริ่มต้นเล่นมาแรกๆเลย เราก็ต้องมาตรงนี้นะครับ เป็นฟรีนะครับผม ก็จะเป็นพวกบ้านนอกนะครับ เราก็กด คิว เพื่อวิ่งนะครับผม เราก็วิ่งไปที่เมืองนะฮะนะครับผม ที่เห็นนะครับผมก็จะแบ่งออกเป็นหลายแบบนะครับ นี่ครับมันจะเขียนคำว่าบ้านนอกอยู่นะ ถ้าผมเป็นพวกบ้านนอกนะพิธีมันเป็น roleplay ที่สนุกมาก แต่ว่าบางทีมันก็จะไม่สนุกเวลาผมอัดคลิปอะนะ คุณครับช่วยมาเปิดประตูให้หน่อย นี่ครับเราจะยังไม่สามารถเข้าได้นะครับ เราต้องมีคนมานั่งตรงนี้ก่อน มันต้องการคนงานอยู่ไหมคุณใครก็ได้มาเปิดประตูให้ผมหน่อย คุณ คุณ คุณใช่ครับมาเปิดประตูให้ผมหน่อยนั่งนั่งนั่งอ่า นี่ครับ นี่เมื่อมีคนมานั่งนะเราก็จะปึ๊บ นี่นะครับผม เราก็จะเปลี่ยนเสื้อเป็นประชาชน เราคือประชาชนนะครับ ใส่เสื้อสีฟ้านะครับผม โอ้ Rocket Launcher เมื่อกี้มีคนยิงปืนช่างมันเถอะครับ นี่นะครับผมในเกมก็จะมีทั้งเคียว ทั้งอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าให้เราเลือกได้เลย อ่า นี่ครับ อะไรเนี่ย เขาต้องการอันนี้ใช่ไหมครับ ได้ได้ได้ เราจะเป็นคนนั่งให้เขาเองนะครับ แล้วเราจะได้ค่าแรงด้วยนะ เออภาษีที่นี่ทั้งหมด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คลังอาหารสิบเจ็ดนะครับผม คุณผมต้องการ Help me Help me อ้าว นี่ครับเราสามารถกด เราก็สามารถพิมพ์คำว่า help ได้ เมื่อเราพิมพ์คำว่า help ปุ๊บ เราก็จะได้ help me help me นี่ครับ ผู้นำใจดีนะครับ เนี่ยครับเป็นผู้นำนะ ผู้นำราษฎรเมืองใส่เสื้อสีแดงนะจะจำไว้ด้วย ปึ๊บ นี่อันนี้เป็นฟรีนะครับผม แล้วเคียวทำอะไรได้นะครับผม เพื่อคลังอาหารนะครับผม ถ้าไม่จำไว้เลยนะครับ เพราะว่าถ้าไม่มีคลังอาหาร เราก็จะไม่มีอาหารกินกันนะครับผม ในอาหารตรงนั้นที่เราไปต่อกันน่ะ ก็คือเราต้องมีคลังอาหารก่อนนะ นี่ครับวิธีการทำอะทำก็คือเราก็นี่นะครับ ตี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 ระวังเสียงระเบิดระวังด้วย อ่ะอย่างเงี้ยปึ๊บมันจะมีทั้งหมดห้ากระจุกนะเรา เราก็ห้าห้าห้าต้นแล้วเราก็ขุดให้ครบห้าต้นนะแล้วคลังอาหารจะเพิ่มดูที่คลังอาหารไว้นะครับผม รอดูไว้ก่อนนะครับผม อ่ะคลังอาหารเพิ่มละ ก็ถือว่าเป็นเป็นสิ่งที่เอาไว้ช่วยคนนะครับผมก็ถือว่าดีมากนะฮะ แล้วคือวันนี้เราไม่ได้ลงลึกถึงการทำเรื่องนี้นะ ต่อไปนะครับเราก็จะมาเป็นหมอกันนะฮะ ปึ๊บ พิง เป็นหมอดียังไงครับ นี่ตอนนี้เราเป็นหมอแล้วนะครับหมอนะครับจะใส่เสื้อสีขาวแบบนี้เหมือนหมอเป๊ะๆเลยนะ นี่ครับเราก็จะมีกล่องพยาบาลนะครับเราอันนี้เป็นออฟฟิศของหมอนะครับเราก็สามารถเข้ามานั่งในออฟฟิศได้ คือถ้าสมมติว่ามีใครแขนขาดขาขาดอ่ะขาขาดอ่ะเวลาผมโดนโจมตีแบบว่าพวกคนเถื่อนมาโจมตีอะไรเงี้ยก็มานั่งตรงนี้ได้แต่ว่าต้องมีหมอนะฮะ ถ้าไม่ใช่หมอก็ไม่สามารถนั่งได้นะครับผม อ่านี่ก็เป็นความสามารถของคุณหมอนะครับผม นี่ครับเฮลสับฮิวเลือดได้นะครับฮิวเลือดจากคนอื่น ต่อไปนะครับผมอาชีพต่อไปนะครับผม นี่ พึบเป็นยามนะครับผมความสามารถของยามคืออะไร นี่คือกุญแจมือโดนจับแน่ <laughs> ต่อยฉันโปรดต่อยฉันใครก็ได้โปรดต่อยฉันหน่อย นี่เราจะยุยงให้เขาต่อยเราให้ได้ถ้าเขาไม่ต่อยเรา นี่แน่ต่อยเราอ่าถ้าเขาต่อยเราเขาก็จะโดนเข้าคุกนะคะแต่ว่า นี่อย่างนี้เลยต่อยต่อยโหด นี่นะเราก็กดเราก็ ต้องกดคลิกที่เขานะฮะ เพื่อให้เขาเพื่อจับ จับ ไม่มีการจับกุมอ้าวแย่แล้ว เพราะว่าเขาไม่มีอาวุธนะครับก็เราก็ไม่ได้นะฮะ นี่ครับเป็นพวกบาร์เบเรนคนเถื่อนนะฮะ อู้เยี่ยว อู้ สู้ตาย อู้ แขนขาดอู้ my god อู้ my god อู้อู้อู้ นี่ครับผมก็จะเป็นความสามารถของยามก็ความสามารถของหมอก็คือรักษาคนนะครับความสามารถของยามก็คือจับคนเลวนะครับผมแล้วก็ต่อไปนะครับเราก็จะเป็นตัวตลกนะครับความสามารถของตัวตลกมันเฉมเบอะนิดนึงนะฮะแต่ว่ามันก็จะดีในระดับหนึ่งนะครับ อ่าบาบาเลียนมาพอดีเลย คือตัวตลกนี้ครับจะสามารถวางกล้วยได้วางกล้วยนะครับผม แล้วพยายามให้บาบาเลียนมันลื่นล้มนะครับถ้ามีคนลื่นล้มปุ๊บแผลอ่ะเห็นไหมมันจะลื่นล้มน่ะแล้วมันจะเราจะได้เงิน ศูนย์จุดยี่สิบห้า บาทนะครับ หน้าที่ของเราก็คือยืนเฉยๆ จากอันนี้นะครับเราก็ล่อพวกบาบาเลียน มานะครับ นี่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 เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็เป็นความสามารถของตัวตลกนะ ความสามารถของตัวตลกมันเฉมเบอร์นิดนึงก็เพราะว่าเนี่ยวางวางกล้วยไว้ลื่นล้มแล้วก็ เออ โอ้ บาบาเลียน นี่นะครับ วางกล้วยลื่นล้มสิ ไม่ลื่นนะ ลื่นเลย ไม่ลื่น ลื่นนะ ลื่น อ่า สะดุดแล้วนะครับ ทำให้คนเห็นสะดุดดีมาก ต่อไปนะครับ เราจะวิธีการฆ่าการฆ่าบาบาเลียนนะครับ มาตรงด้านหลังนะครับ แล้วก็ทำให้มันตายและทำให้ตัวเองตายด้วย มันเป็นการทำให้สองคนตายนะฮะ แต่ว่า บาบาเลียนจะตายเยี่ยมเห็นไหมเมื่อบาบาเลียนตายก็จะดีต่อคุณค่าสารอาหารนะฮะ <laughs> อันนี้นะครับผมก็จะเป็นความสามารถของตัวตลกที่เฉมเบอร์นิดนึงนะครับผม โอเคเราต่อไปเราไปดูอันต่อไปกันเลยดีกว่า โอเคครับ ความสามารถต่อไปนะครับผมสมาชิกในสภานะครับ มีหน้าที่ตอบตอบคำถามนะครับ เพื่อออกกฎหมายเลยนะ อันนี้มันจะมีคำถามขึ้นมานะครับ สมาชิกในสภาก็คือพวกเราหรือพวกผมเนี่ยถูกจับกุมได้ไหมคนดีๆจะตอบว่าใช่ แต่ผมตอบว่าไม่นะครับ เดี๋ยวรอให้มีคนมาตอบนะครับผม แล้วเราก็จะได้เงินหนึ่งร้อยบาทนะครับหนึ่งร้อยบาทกันเลยทีเดียว เราต้องไปชักจูงพวกหัวหน้ามันมาให้ได้นะฮะ โอ้แย่แล้ว อ่าผู้นำคนใหม่มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะขอให้ผู้นำตามเรามานะฮะ นี่ครับเราก็เขียนเลยนะครับคัมพีส คลัมพีสคลัมพีส แล้วเราก็ใช้ผู้นำตามเรามานะครับแล้วเราก็เชื่อดเออไม่ใช่ไม่ใช่ เราใช้ผู้นำมาตอบคำถามนะคะ ถ้าผู้นำตอบก็จะตอบไป ถ้าผู้นำตอบก็คือเสร็จสิ้นนะครับ กฎหมายนี้ก็จะสามารถออกมาใช้ได้ทันทีเลย ผู้นำตอบว่าไม่สิผู้นำตอบว่าไม่ อ่า เมื่อ เจ็ดกฎหมายนะครับ เราจะได้รับเงินหนึ่งร้อยบาทเลยนะ ถือว่าเป็นอาชีพที่ได้เงินสูงมากเลยนะครับผม แต่ก็เสียเงินเยอะเวลาเป็น โอเคครับ ก็ถือว่าดีมากเลยนะคะผม โอเค ถือว่าโอเคมากนะครับผม ต่อไปนะครับ เป็นอาชีพสุดท้ายเลยนะครับผม สวัสดีครับผม วันนี้นะ นี่นะคะเป็นอาชีพผู้นำนะครับผม อาชีพอันนี้คือผมเล่นอยู่คนเดียวในเซิร์ฟ วี ไอ พี นะครับ เดี๋ยวข้าวหลังจะชวนเพื่อนแล้วก็แฟนมาเล่นด้วยแล้วกันนะ โอเค เฮ้ยไอ้ตัวแค่นี้มีแฟนแล้วเหรอ ไม่บอก เดี๋ยวผม เดี๋ยวเขาจะหาว่าผมแก่แดดนะครับผม แต่ว่านะมันก็โตแล้วก็ขอบ้างแล้วกันเนาะ <laughs> อะไรประมาณเนี้ย อู้ นี่ครับเรา นี่นะครับ เราก็เป็นพวกราษฎรคุมเมืองนะ ปกตินะมันต้องมีแบบว่าสองด้านใช่ไหม แต่ว่าถ้าเป็นผู้นำเนี่ยเราสามารถเอาแบบฟรีๆ ไม่ฟรีครับ ต้องเสียตังค์ แต่ว่าผู้นำนี่จะเอาแบบไม่ต้องมีคนด้านข้างเลยก็ได้เนี่ย เนี่ยได้คอนแล้ว เนี่ยอาชีพผู้นำมันดี ตอบคำถามก็ได้ ทำทุกอย่างได้หมดเลย ยกเว้นรักษาคน โอเค จับคนก็ไม่ได้นะ เป็นตัวตลกก็ไม่ได้ แต่ผู้นำเนี่ยมีข้อเสียจากคนอื่นนะครับ ก็คือ